สวัสดีครับ สวัสดียามมื้อเช้า นี่ก็พามาชมบรรยากาศคอกงัวคือเก่า นี่ น้องใบกล้วย สมาชิกใหม่ของเรา พู้นก็นางใบไผ่ กำลังกินอยู่ ก้มหน้าก้มตากิน สาวน้อย นิสัยเชื่อง นิสัยดี ใบไผ่ หลายๆเด้อลูกเด้อ งามตาก็กินคือกัน งามตาแม่ท้อง หกเดือนแล้วล่ะ นี่แม่ต้นกล้วย แม่ต้นกล้วย แม่ของน้องใบกล้วยก็กำลังกิน จับเพิ่น จับลูกเพิ่นแยกออก นมเพิ่นก็ขาดแหน่ นมบวมลูกบ่ได้กินนม สองมื้อล่ะ นี่ก็กินเก่งคัก ก็สิพร้อมผสมแล้วล่ะ เพิ่นมีเมือกแล้ว มีอาการสิเป็นสัดล่ะ ใกล้สิได้ผสมแล้วล่ะเนี่ย นับรอบไว้วันที่สิบหก เมษาน่าสิได้ผสม ถ้าขึ้นเป็นสัดชัดเจนนะ ชัดเจน ไปเลียเลีย แร่ธาตุ วิตามินเกลือแร่ อยู่คอกเก่าคือสิบ่ได้กิน เพราะว่ามาฮอดเห็นนี่ เลียอะไรใส่เอาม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 าจนว่าสิหมดน่ะคราวเดียวนี่ แม่งามตาเลียอยู่ตั้งโดนบ่บ่เบิด อีนางอันนี้มา นางต้นกล้วยมาบาดเดียว แหว่งเบิด งามตาเอ้ย กินหลายๆลูกกินหลายๆสิได้อ้วนๆลูกสิได้แข็งแรง กินลูกกิน ไปไป เบิดแล้วบ่ กินหลายๆลูกกินหลายๆ กินหลายๆเด้อ ฟ้าวใหญ่ฟ้าวเป็นสาวเดี๋ยวสิได้หาผัวให้ บรรยากาศคอกงัว บรรยากาศสวนหญ้ายามมื้อเช้า เขียวชอุ่มไปเบิดเลย งัวนี่กินได้สบายบ่อด ถึงสิยามแล้งฝนบ่ตกหญ้าบ่มีในนาก็ได้กินคือเก่า แต่ไคแหน่มื้อวานฝนลงแหน่หน่อยหนึ่งได้ชุ่มชื้นแหน่ หญ้าในนาก็สิได้สดได้ชื้นขึ้นมาแหน่ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ล่ะครับ ขอบคุณทุกการรับชมทุกติดตามทุกการกดไลก์กดแชร์ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ